ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หายไปนานเนาะ <laughs>
ไม่ได้มานานนะลุงป๋อง
อืมงวดนี้ก็
สบายดีเนาะ
ก็เรื่อยๆละเหมือนเดิมเหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิมอืม
ไม่ได้ผิดพักนี้ไม่ไม่ถูกเท่าไหร่ผิดแต้ม
อ๋อ ติดแต้ม
อืม
ก็งวดก่อนมันก็ให้เจ็ด เจ็ดสี่มันก็ออกเจ็ดสามเนาะ
จ้ะ
พอเสร็จแล้วก็ถามว่าถูกไหมก็ ไม่ถูกอ่ะมัน หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ หนึ่งกับเจ็ด
ก็หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อ๋อมันก็เปลี่ยนได้
นี่แหละให้ไปงวดที่แล้วมันก็ ไม่ถูกอ่ะ
อืม
ก็ถือว่าใกล้เคียงมัน
อืม ก็ใกล้เคียงเหรอ
โอ้สามตัวเลยตัวละ
ก็แบบนี้มันก็ถือว่าไม่ถูกนะแต่ว่ามันก็ถือว่า
เก้าศูนย์อ๋อ
โอ้โห
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเลย
ใกล้
เก้า
ตัวละ
เพราะว่า
เคียง
ศูนย์เจ็ดหรือเก้าศูนย์หนึ่งเออ
หนึ่งกับเจ็ด มันตัวเดียวกันอยู่แล้วค่ะ
อ่าเราก็พูดอยู่แต่ว่าเราไม่เขียนนะ
ลุง จ้ะ
พูดว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันแต่เราไม่เขียนก็
เออ
โอ้เสียดายไม่ได้มา
อ่าก็เลยว่าเออแปลกๆเนาะมันชอบผิดแต้มผิดตัวไปเลยก็
อื
จ้ะ
เลย
ม อ่ะผ่านแล้วก็ผ่าน
วันนี้ก็
วันนี้เอาใหม่เนาะ
ก็ลองดูอีกอะ
ครับ
ก็ไม่เลิกหรอกแต่ว่างวดนี้มันมันปริศนามันเขาให้ตัวเลขมาเยอะ ท้ายวันสถาปนานะครับกองสลาก กับ กระทรวงการคลังอ่ะ ห้าเมษาของเดือนนี้ด้วยแล้วก็ สิบสี่เมษาคือของกระทรวงการคลังคือรูปเขาจะมาตรงกัน
อืม
มันจะมีรูป รูปตาสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลังกับกองสลาก แต่จะก็จะมีนกวายุพักอะ
หกหกแปด อืม
นะครับแต่ว่าเขาให้ตัวเลขมาแล้วล่ะ เท่ากับเราหาแถมใส่
จ้ะ
กองสลากแปดสิบสี่ปี
แปดสี่อ๋อ
ตัวหลัก แล้วกระทรวงการคลังหนึ่งร้อยสี่สิบแปดถ้าออกตัวนี้ก็ถือว่าง่ายไป
จ้ะ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก ต้นต้นก็ตัวนี้น่าจะ คนจะซื้อเยอะอยู่หรอกสี่แปดแปดสี่แล้วก็ วันที่ห้าเมษาคือ ของกองสลากวันที่สิบสี่ของกระทรวงการคลังตัวเลขเขาก็ให้มาแล้วสี่ตัว เราหาใส่สองตัวแล้วก็มาดูที่ นกวายุพัก กับ รู้สึกจะมีกลมๆอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็คิดว่าศูนย์จะมา ก็แปลไปแล้วล่ะ เนาะ โอ้
อ๋อ แปลไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวนะเพราะว่าขอก็ให้เลขมันแล้วล่ะ วันที่สิบสี่วันที่ห้า ของกองสลากนี่แปดสิบสี่ปี ของ กระทรวงการคลังหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เรามาแถมนกวายุพักคือเลขหกอ่ะ แต่ศูนย์น่าจะมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
น่าจะมาล่างนะเบื้องต้น
ค่ะ
แสดงว่าเด่นสูงเลยนะ
ฮะ
เด่นนี่
อันนี้เบื้องต้นคือเลข
เลขเด่นนะศูนย์ศูนย์เด่นเนาะ
ศูนย์น่าจะเด่นล่างอ่ะผมว่าล่างยังไงก็ต้องมาล่าง
อ๋อ
อืม
เป็นไปได้ก็รูดได้อยู่มั้ง
จ้ะ
จับคู่เอา
ถ้าจับไม่รู้ว่าตัวไหนก็เอาศูนย์ท้ายก็รูดเลยสิบตัว ไปหน้าเดียวเลย แต่บนก็น่าจะกลุ่มสูงๆหน่อยเบื้องต้นผมจะเล็งไปที่ตัวหลักเขาคือ สี่กับแปดก็ต้องเอาหกใส่ละเบื้องต้นนะเบื้องต้นเอาแบบนี้ก่อน ใครจะกลับหัวเป็นเก้าก็แล้วแต่ได้
จ้ะ
นี่แหละหวยเราจะเป็นอย่างนี้
เก้าศูนย์ก็ออก
อาจจะออกสี่เก้าแปดก็ได้มันเป็นไปได้เพราะเลขหกกับเลขเก้าคือตัวเดียวกันอยู่ รู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นในช่วงนี้ อย่างน้อยก็
อย่าไปส่งเลขเล็ก
ถูกสองตัวขาดตัวแบบนี้นะก็อยู่ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้เพราะรูปเขาเด่นมาอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าตามประวัตินะตามรูป ตามรูปที่เขาให้ตัวเลขมันเคยออกวันนั้นเขา ออกสี่สองหรือเปล่า
จำไม่ได้แล้วค่ะ
ที่ครบรอบอะไรยี่ยี่สิบ ยี่สิบสี่อ่ะเขาเขียนตัวเลขให้สองสี่แต่หวยออกสี่สองนะจำได้
อืม
อันนี้มันเขาจะเขียนตัวเลขให้ แปดสิบสี่กับสี่สิบแปดเรามันก็ต้องออกตัวหนึ่งอ่ะ
จ้ะ อืม
ไม่งั้นก็เอาอะไรไปแทรกตัวเบื้องต้นนะ ปกติสี่กับแปดอะไรนี้ต้องมาเลยตัวหนึ่งอย่างน้อยอะตามหลัก แล้วก็เป็นอาจารย์แม่แบบนี้
อืม อาจารย์แม่
มีอาจารย์แม่เขา
แต่เบื้องต้นผมจะให้เมนว่าศูนย์น่าจะมาล่างตัวหนึ่ง บนน่าจะอยู่กลุ่มประมาณนี้
จ้ะ
ใครจะเปลี่ยนหกเป็นเก้าก็แล้วแต่นะก็ได้ได้ ก็ถือว่าตัวเดียวกันเบื้องต้นจะให้หลักขนาดขนาดนี้ก่อน เพราะทุกอย่างมันต้องไล่บันไดอีกรอบหนึ่งก็เลยต้องให้ไปตามอาจารย์แม่ก่อน แต่ถ้าใครยึดตามอาจารย์แม่ก็น่าจะถูกนะ งวดนี้ยังไม่แดงเพราะยังไม่ฝันไม่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด
อ๋อยังไม่มีแดง ๆ
อืม
ปกติงวดแบบดูเปรียบเทียบงวดที่แล้วมันก็แดงอยู่แค่นี้
อ๋องวดที่แล้วแดงแดงไม่กี่ตัวเองเนาะแดง
แดงไม่กี่ตัว แต่ตัวที่ออกจริงๆเราไม่แดงอะ
จะแดงอยู่
คือแดงแบบ
<laughs>
ข้างล่าง
นี้แดงแบบนี้
ค่ะ
แดงแบบนี้แต่ตัวที่ใกล้เคียงจริงๆมันเราไม่แดง
ไม่แดง <chuckles>
อื ม
ก็ถือว่าถ้าถ้าคนซื้อเป็นก็ถูก
ใช่ค่ะโพอา
สามตัว
ใช่ค่ะ จะ
บางคนเขาก็ซื้อนะเก้าศูนย์หนึ่ง
สามตัวตรงเลย
ใช่
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งอ๋อ
เราซื้องวดที่แล้วก็ให้แบบนี้ก็ถือว่า ถือว่าเราผิดนะแต่ว่าตามจริงมันก็ถ้าใครซื้อถูกก็ถูกเนาะ
จ้ะ
ให้อยู่กับดวงด้วยบางครั้งบางคนก็ไม่ชอบศูนย์เจ็ด
อืม
มันไปไปไปเพื่อนบ้านเยอะเกินไป
ศูนย์
<chuckles>
นะ
ค่ะ
ไปเยอะนะศูนย์เจ็ดนี่ออกสองรอบแล้วมั้งของเพื่อนบ้าน
ศูนย์เจ็ด
จ้ะ
มันเป็นเลขรถผมด้วยนะมันก็เกี่ยวด้วย
อ๋อเลขรถของ
ก็สามหกเจ็ดศูนย์
ลุง
อืม
ก็ผิด
สามหกเจ็ดศูนย์
นั่นมันจะเกี่ยวพันกับรถอยู่เรื่อยอยู่เพราะว่า กุญแจ กุญแจนี่หนึ่งเจ็ด ในพวงกุญแจ master ก็จะมีหนึ่งเจ็ด แล้วก็เจ็ดสามแล้วก็ทะเบียนรถเจ็ดศูนย์ก็ออกมาครบหมดแล้ว ไม่รู้จะเหลืออะไรเหลือแต่เลขเครื่องหรือเปล่า เลขเครื่องมันเจ็ดเจ็ดเบิ้ลมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยเรามองไปอีกช็อตหนึ่ง
เบิ้ลอันนี้ก็มาเยอะนะไม่แน่นะ
ก็คงจะทั้งปีอ่ะ
อ๋อ
ใครที่ตามเบิ้ล งวดสองงวดเว้น
เพราะว่าปี ปีที่แล้วไม่มีเบิ้ลเนาะลุงเนาะ
อ่าไม่มีเลยทีนี้
พอมาปีเนี้ยเบิ้ลมาแล้ว
นี่ไปสามรอบแล้ว ก็น่าจะอย่างน้อยก็อีกสักสองสามรอบอ่ะ
ค่ะ
ทั้งปีอ่ะต้องมาอีกอ่ะเบิ้ล
อืม
เพื่อไม่นานก็ออก ยังไงก็ปีนี้ก็ต้องออกศูนย์ศูนย์นะต้องมีสักงวดหนึ่ง
ต้องมีศูนย์ศูนย์กับเจ็ดเจ็ด
เออ อย่าอย่าเพิ่งมาออกงวดนี้นะ
<laughs>
เราพูดไว้ทีไรเอาจริงออกก่อนนะนะ ก็ไม่แน่นะอาจจะออกจริง
คน
จริงนะก็เบื้องต้นก็ให้เอาตามจานแม่ก่อน ว่ามันไม่ได้แปลยากคือเราเขาให้ตัวเลขมาสี่ตัวแล้วเราก็หาใส่แค่สองตัว
อืม
เพราะเราจะซื้อสไตล์เราจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ก็ดูตามปกก็อยู่ประมาณนี้นะ
ปกนะดูแปลปกก็แปลให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม ในในปกเขาจะต้องมาละปกติ เพียงแต่เราจะจับประเด็นว่าแปดกับสี่หรือ สี่กับอะไรแบบนี้ ห้ากับอะไร ห้าจะคู่ศูนย์หรือเปล่าแบบนี้ก็เป็นไปได้ถ้าศูนย์มาอีกรอบเนาะ
อืม ค่ะ
ออกห้าศูนย์ก็ได้เป็นไปได้
จ้ะ
แล้วงวดนี้ออกนอกสถานที่ไหมครับหรือว่า
ไม่สัญจรเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
ผมไม่รู้นะ ปกติสัญจรเขาจะมีรูปบอกจังหวัดไว้แล้วเขาก็จะไปอ่ะ
แต่นี่ไม่มีนะ
ไม่มีนะ แล้วออกอยู่กระทรวงไอ้กองสลาก
รับขึ้นเงินบ่คะ
บอยจะ
อืม
นะครับก็อยู่ประมาณนี้ละนะครับก็
ฝันไหมไม่ฝันนะลุงป๋องงวดนี้
ฝันจำไม่ค่อยได้ฝันมันเกี่ยวกับอะไรเนาะเดี๋ยว ฝันเกี่ยวกับ ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่อยู่ แต่จำไม่ได้ว่าคันไหน
อืม
เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับขับรถอยู่เลยเอา มันจะปัวยังแยกไม่ออกยังแยกไม่ออกฝัน
จ้ะ
ฝันเมื่อคืน ขับรถลงไปข้างล่างหน่อยหรือมันจะลงล่างศูนย์ลงล่างหรือเปล่า
อืม
อยู่ในรถมั้ง
ไม่แน่นะคะ
มันจะเหลือมันก็เหลือสามศูนย์กับหกศูนย์ในเลขรถยังไม่ออก
สามศูนย์กับหกศูนย์
ค่ะศูนย์เจ็ด ไปแล้วเนาะ เมื่อกี้เนาะ
อ่าเมื่อกี้ศูนย์เจ็ดวันนี้ก็มาออกหกศูนย์สามศูนย์ก็ถือว่าจบไปเนาะ
ค่ะ
เพราะเกี่ยวกับรถมันลงไปข้างล่างหน่อย ถ้าอยู่กับรถก็น่าจะประมาณนี้ฝันยังไม่ได้เห็นชัดเท่าไหร่ มันจะใช้เวลาสักหน่อยก็
อืม
มีอะไรอีกเนาะจะพูด
ครับอันนี้ก็ จะมีโค้งสุดท้ายอีกไหมลุงป๋องจะมีจับให้อีก
ก็ มันจะมาเองก็งวดที่แล้วเราก็ให้แบบหนึ่งนะ
งวดที่แล้วก็คือ
งวดก็คือแล้วแล้วผมก็บอกว่าให้ให้ซื้ออยู่ในกรอบตัวนี้
อ๋อมีกรอบด้วยอ๋อ
นะในกรอบ กรอบตัวนี้ผมก็ว่าหวยก็อยู่ในกรอบ
จ้ะ
อืม แล้วงวดนี้มีมีในกรอบไหมที่จะอ๋อยังไม่เราไม่ได้ทำ
สาม ยังเลยยังไม่ได้ทำเลย มันใช้เวลาบางครั้งเราก็ต้องไล่ไปอีก
อ๋อต้องรอโค้งสุดท้ายอีกแหละถ้าจะไล่กรอบแบบนี้
ถ้ากรอบมาก็ถือว่า ขังไว้แล้วตัวเลขจะขังไว้แล้ว
ค่ะ เออ
อืม
คือถ้าถ้ากรอบเกิดคือใช่อยู่ประมาณนี้แต่ผมยังมองไม่เห็นต้องรอเวลาสักหน่อย
จ้ะ
คงไม่นานละประมาณสักใกล้ๆก่อนก่อนหวยออกหน่อย น่าจะได้
แล้วก็สงกรานต์ ในเกี่ยวของสงกรานต์ในเลขมันจะมี อาจจะหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้ามีมีแบบนี้สงกรานต์ด้วย
สงกรานต์ส่วนมากครับ
เลขออกไหม
ออกอยู่แต่เขาจะไปหมุนพวกหมุนสองครั้งมากกว่า
อืม
อ๋อ
นะไม่งั้นก็ไปตัวหัวไปเนี่ยตัวหัวรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ไม่งั้นก็หมุนสองครั้งอ่ะสงกรานต์ซื้อได้แต่ว่ากลัวจะไปอยู่หมุนสองครั้งอยู่ประมาณนี้ตามผม ไล่ดูเพราะเราจะดูเลขสามมีหรือเปล่า แต่เขาก็มีดาวอยู่สามดวงนะ
อืม
แปลกๆอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าเราต้องไล่บันไดก่อนนี่เราแปลไปตามที่เขาให้มาแล้วก็ จับประเด็นคือนกวายุพักน่าจะเป็นเลขหกไม่เลขหกก็เลขเก้า ถ้าทิ้งไม่ได้คือเลขศูนย์น่าจะมาอีกรอบอยู่เพราะเขามีกลมๆอยู่ แล้วตัวกองสลากเขาจะเป็นกลมๆอยู่
จ้ะ
แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรนะเป็นดอกอะไรมัน มันจะเป็นแปดแปดแปดเหลี่ยมอะ
อ๋อ
ก็เลยเออก็ต้องจับประเด็นที่เขาให้มาก็น่า บางครั้งก็ออกที่เขาเขียนให้อ่ะ
ค่ะ
ถ้าออกแปดสี่สี่แปดก็ถือว่าจบไปเลยนะก็ถือว่าง่ายไปเลยนะ
จ้ะ
ไม่ต้องไปแปลอะไรก็ให้ตัวเลขมาแล้ว
แปด กี่ปีนะแปด
แปดสิบสี่ปีกับร้อยสี่สิบแปด
แปดสิบสี่ปีกับร้อยสี่สิบแปดร้อย
ร้อยสี่สิบแปดค่ะ
แปด
สี่สิบแปดคืออะไรครับ
สี่
ร้อยสี่สิบแปดคือกระทรวงการคลังเปิดมาแล้วร้อยสี่สิบแปดปี
ร้อยสี่สิบแปดปี อืม
แล้วก็กระทรวง